ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ภูเขา
ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ในป่าดงดิบ
ไอดี
ทะเลทะเล ทะเลนี่มันอันนี้มัน
เตรียมเราเตรียมขึ้นเรือแล้ว
รอเอานี่คือรอขึ้นเรือ
ใช่
ใช่เรือเราไปเที่ยว
เรือใครอ่ะเรือพี่ป่ะเนี่ย
ฮะเรือผมสร้างเอง เจ้าของผมนั่นแหละ
สร้างเอง
กรรมกรนะดิสร้างไง
ใช่ก็ผมสร้างเองไงก็ผมบอกก็ผมสร้างไงผมแบบ
เป็นกรรมกรไง
ประกอบไอ้หัวหน้าสั่งมาก็เลยประกอบตี โคตรดีอ่ะคันเนี้ย
ใช่เลย
ใช่
อันนี้ค่าเช่าเท่าไหร่เรือพี่เนี่ย
ค่าเช่าไอ้30 ล้านมั้ง
เอาแล้วไหนบอกเรือตัวเอง
ชั่วโมงเดียว
เออไหนบอก
เอาไม่ก็ไม่ใช่เรือตัวเองกูบอกกูคนสร้างแต่ว่ากูไปเช่าเขาชั่วโมงละ30 ล้านอ่ะ
ใช่เลย
ใช่
เรือของตัวเองนี่เป็นไม้หมดเลยปะไม้ล้วน
ไม่ ไม้ข้างบนอ่ะเป็นไม้ไอ้นี่
ก็ลากแบบใช้
ไม้สัก
เดินเรือไงแบบใช้ที่พายเอาหรือว่า
มือจก
เขาก็จะถามกันแล้วก็เข้ากล้องดิเออ
เนี่ย มือเอามือจกเอา
ยอด
เราไม่มีไม้พายมือจกตุ๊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 ก
ไงต่อ โอเคครับเจอกันบนเรือตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วจกก็อยู่ภูเขา
ไม่เมื่อกี้เราหยุดนั่งตรงนั้นเราย้ายมาตรงนี้ตอนนี้เราต้องบอกทุกสถานการณ์ต้องตื่นเต้นไว้ตลอดเวลาตอนนี้เราอยู่ไหน
ใช่ บนก้อนหิน นั่งอยู่บนก้อนหิน
พี่เต้ยตอนนี้เราอยู่ไหนพี่ บนไหน
บนไหนก็ได้
ไอดีตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
อันนี้เขาเรียกท่าเรือ
ตอนท่าเรือซาฟารี
ท่าเรืออะไรนะ
ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์ ท่าเรืออะไรวะที่อ่านในป้ายเมื่อกี้ฮาว โฮเชียน
ดู
เชียนนี่แหละ
ภาษามาวะ
โฮเชียนยอช พัทยาบีช ใช่หรือเปล่าไม่รู้เติมไปมั่วหมดอะ โอเชียนมารีนายอชบีช ชิคเก้น
ชิคเก้น
ยอชครับ โอเชียนมารีนายอชขับพัทยา โง่จริงๆ
แล้วเรา
ครับเดี๋ยวเจอกันบนเรือนะพวกคนดูหน้าโง่
อุ้ย
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะครับผม เดี๋ยวดู เรือ
ก็นี่ก็คือเรือที่ผมแบบร่างไว้นะครับทุกคนคุณดู
ใช่เลย
จริงก็ไอ้ลำเนี้ยลำใหญ่สุดเนี่ยอันเนี้ยแพงสุดเลยนี่ลำนี้แพงสุดเลย
เท่าไหร่
อันนี้ประมาณเกือบพันล้านอ่ะ
พันล้านเลยเหรอ
ใช่
สุดยอด
ทำ โคตรเหนื่อยตอนนั้น
ตอนนี้เราอยู่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรือกำลังออกจากท่า
จากท่า
ใช่
เราจะไปทำอะไรกันในกลางทะเลนะ
เราจะพาไอ้บูมไปฆ่าตัวตายเห็นบ่นอยู่
โอเคบน
ใช่บูม ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมมันบอกว่าใช่ พามันไปฆ่าตัวตายเห็นบ่นอยู่ว่า ไม่อยากอยู่แล้วเพจก็ stream ไม่ได้ส่งดาวไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ว่าบ่น ไม่หยุดเลย
ธงชาติไทยนี่มันกี่ปีแล้ววะท่านดอยเนี่ย
โอ้ย ก็จะนานอยู่คน
50 กว่าปีมั้ง โอเคทุกคนเจอกัน ถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก เล่นน้ำเล่นน้ำ โอเคครับตอนนี้เราก็ตกปลาใช่ไหม
ถึงที่ตกปลาเลย
ถึงที่ตกปลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงต่อ
เราก็จะไปตกปลา
แค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกปลาเลย
แล้วเดี๋ยวให้นันดอยเขาถ่าย
เดี๋ยวให้ท่านดอยเขาถ่าย ครับ
เนี่ยครับ
ไปต่อ
บายครับ
บ๊ายบาย ไปละ
แม่ก็พูด
มังกรปืนผีกินเชเย็น
ใช่ เอาเราเจอกันไปกับคุณแล้วนะครับ
ตัวอะไรวะท่านดอย
ไม่รู้อะ
แม่ก็พูด
กระพุน
ไม่น่าใช่เป็นแมงกะพรุนได้เป็นไอ้นี่ ปลาฉลามพันธุ์ใหม่
ไปทำพันใหม่
ครับผม เฮ้ยจริงจริงแม่งจริง ตัวเอฟเลยอ่ะ
ตัวคุณใหญ่
ต้องลงลึกปะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหมกล้องไหนเห็นเนี่ย
ทำงี้พี่เต้ย
ใหญ่มาก ต้องลึกปะ
ว่าอย่างนี้
ตกเอฟเลย
จนมันสุดอ่ะ
สองคู่รักตกเบ็ด แล้วนี้มันได้แสงมา
ไม่ใช่ตกไม่เป็นหรอกจริงได้ถือจับไป ได้ปลาแล้วเนี่ย
ไหนได้ปลายังได้ปลายัง
ได้แล้วเนี่ย
ปลาอะไร
ดูเนี่ย ปลาหมึก
เฮ้ยมันขึ้นนู่นแล้วคุณน่ะ
เฮ้ย
ปลาหมึกกันเลยได้ปลาหมึกกันเลย
เขาได้แล้วทำไมเขาได้แล้วอะ
คนหน้าตาแล้ว
ไม่ใช่พวกเรานะ
ไปถ่าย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 
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเรา
พื้นที่นู้นเชื่อกู
ใช่ใช่
นี่ดูเทพลุกนี่
เห็นเขาม้วนไม่พักเลยเห็นเขาควงสวิงไม่พักเลยไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ มันไม่มี
มีมันมีอยู่แล้วแหละ
ได้ปลาหมึกเลย
มันเหมือนช่อนทะเลเลยอะ ใช่ไหมมันเหมือนช่อนทะเลอะ
ไม่ตกน้ำพี่เอาขึ้นเรือเลยเอาขึ้นเรือเลย
อันนี้คือตอนเอาไปทำอะไรอ่ะ ปล่อยแล้ว
มันมีเงี้ยงนะพี่เขาบอก
มีใครจะเอาไหม
ปลาอะไรนะพี่ช้างเหยียบช้างเหยียบ
ปลาช้างเหยียบ
อะไรนะโบปลาช้างเหยียบ
เหยียบจนแบนเลยครับ
ไม่เคยได้ยิน
ไปแล้วจ้า ไปแล้วทำไมมันยกหน้าเฮ้ยล้อลอยมันล้อลอยมันล้อลอยล้อมันลอยล้อมันลอยล้อมันลอยโอ้ โห ท่านลอยยกนิ้ว
ไปแล้ว
ท่านลอยมึงยกนิ้วก่อนเร็วไอ้แก
ยกนิ้วแล้ว
แม่จ๋า
เละเทะ ไอ้บอลดวงซ้ายบอลดวงซ้าย
ไอ้โบ
ไอ้บอลดวงซ้ายเอาไม่โดนเอา
ไอ้โบ ไอ้
ไอ้บอลดวงซ้ายไอ้บอล
ไอ้เหี้ยโบมึงถ่วงซ้าย ไอ้โบถ่วงซ้าย ไอ้โบมึงถ่วงซ้ายไว้ ไอ้โบถ่วงซ้ายมึงถ่วงซ้ายไว้เดี๋ยวเหี้ย มันเอียงโอ้ยไอ้โบถ่วงซ้ายถ่วงซ้ายไว้โอ้ย
ทุกคนครับ ผมมีอะไรอยากจะสารภาพทุกคน ผมไปไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพราะว่าเล่นแต่น้ำหัวหน้าก็ไม่อยากจะถือกล้องให้ หัวหน้าผิดที่หัวหน้าดอยเลยจริง เขาขี้เกียจถือให้เจ็บแขน ถือกล้องนิดๆหน่อยๆเจ็บแขน แขนจะหลุดโอ้ยปวดไหล่โอ้ยแขนจะหลุดโอ้ ทุกอย่างสารพัด งงกับหัวหน้าให้ถ่ายให้มันก็ไม่อยากถ่าย นั่นนะครับ ผมเดี๋ยวมันจะมีฟุตนิดๆหน่อยๆนะที่แบบเล่น เล่นน้ำนิดๆหน่อยๆของพี่กายไปขอเข้ามาเขาถ่ายโปโป ผมไปขอเข้ามา นิดนึงนิดหน่อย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 นั่นแหละนิดเดียวดูนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยว นั่นแหละเพราะว่าผมไม่ได้มีแบบกล้องพวก GoPro ไง อะไรจะยืมอะไรเขาผมก็เกรงใจเขาไม่ค่อยอยากจะยืมเขาเท่าไหร่ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ ผมไม่ได้แบบถ่ายจริงจังอะไรขนาดนั้นผมถ่ายแบบ เหมือนแบบถ่ายไร้สาระถ่ายไปเรื่อยอะถ่ายมาให้ดูไปเรื่อยอะไม่ได้แบบ จริงจังขนาดนั้นโอเค ก็ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็นั่นแหละ ก็ดูกันแค่นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็ ผมก็กลับมาแล้วเหนื่อยอยู่ดูผมเปลือกหมดแล้ว ก็เหนื่อยอยู่วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ ช่องผมไร้สาระไม่ได้มี อะไรมาก ตอนเปิดคลิปก็ถือกล้องขึ้นไปปุ๊บเอ้ยถือโทรศัพท์ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายเลย แล้วก็ถ่ายเลยประมาณว่าตอนเปิดคลิปอะ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ แค่นี้ ไร้สาระอย่าไปหาดูเลยจริงๆของพวกเนี้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปหาอาบน้ำล้างตัวแล้วก็พักผ่อน ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ ไปละ